สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าวันจะชวนชมตลาดที่ประเทศอังกฤษนะคะ บ่อยครั้งนะคะที่มาม่าวันพาไปเที่ยวตลาดไทย ตลาดที่ขายของไทยๆแต่วันนี้จะพามาดูตลาดขายของเอเชียค่ะ ดูสิคะว่ามีผักแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตามที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ผักพวกนี้เราไม่ต้องพูดกันว่าเป็นอะไรนะคะ มีเยอะแยะไปหมด มาแล้วนี่มีความสุขมากๆที่ได้เห็นแม้กระทั่งว่าเราไม่ได้ซื้อไปปรุงนะคะ มาว่าวันชอบกินมะเขือ มะระ พวกนี้อ่ะ พวกที่ว่าเอามากินจิ้มกับน้ำพริกเนี่ย โคตรอร่อยเลยค่ะ มาม่าวันจะให้เพื่อนๆน่ะดูเองนะคะว่ามีอะไรมีน้อยนา มีเผือก มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยของประเทศเขา มีกล้วยดิบ มีใบมะเขือใบมะสีดา ไม่รู้เขาเอาไปทำอะไรนะ ก็มีมะม่วงดิบค่ะ เห็นไหมคะ แม้กระทั่งเงาะมะสีดา ผักขม มีทุกอย่างเลยค่ะ คือมีทุกอย่างส่วนหนึ่งนะคะ เราก็หมายความว่ายังมีอะไรไทยๆให้เราได้กินบ้าง มีถั่วฝักยาวเอาไปตำถั่วกันเนาะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ มีตะไคร้ มีข่า มีหัวไชเท้า แล้วนี่บีทรูทนะคะ แล้วก็มีบวบอีกชนิดหนึ่ง บวบงู ค่ะ มีขมิ้น เนาะ มีมะนาว มีอันนี้มะขามป้อมนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ มีอ้อยขายเป็นดุ้นๆเลยค่ะ ขิง กระเทียม แล้วก็ขิงชนิดเล็ก ขิงชนิดใหญ่ ขมิ้น ดูสวยๆทั้งนั้น ดูมันหวาน แล้วก็มี มันขาวมันแดง แล้วเผือก หัวมันสำปะหลัง หัวหอมแดง มีเยอะแยะไปหมด มีฟัก ขาวแล้วมีมะเขือเทศ แล้วมีลูกตำลึง มีมะม่วงดิบ มีถั่วแปบ แล้วก็มีของพวกนี้นี่ขายเป็นกะละมังละกะละมังละปอนด์นะคะ ของพวกนี้เอามาขายเป็นกะละมังละปอนด์ซึ่งดีมากๆเลยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยดี ดีแล้วก็ถูกแล้วเราก็ซื้อมาเอามาทำ ถ้าเราซื้อมามาปรุงเลย ดีค่ะ ของพวกนี้เนี่ยเวลาเราซื้อมาจะมากินเลยอย่างเงี้ยมันดี แต่ถ้าจะมาเอามาเก็บไว้นี่อย่าเลยนะคะอย่าซื้อมาเลยเพราะว่ามันจะเน่าหมดเพราะว่ามันใกล้จะเน่าแล้ว แล้วก็มีผักชีแล้วก็ผักชีลาวสะระแหน่อันนี้คือใบบัวบกนะคะ ผักปลัง ผักชีลาว รุมใบมะรุมมีกำใหญ่เชียวค่ะแล้วก็จะมีใบดอกแคมี อันนี้คือต้นป่วยเล้งนะคะ คือบอกตรงๆเลยว่าเวลามาตลาดตรงนี้แล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อนะคะแต่ก็ชื่นใจเห็นพวกผักผลไม้ทุกอย่างที่มาจากคล้ายๆของคนไทยที่กินกันนะคะ เวลามาม่าวันมาแล้วเนี่ยมาม่าวันจะมาซื้อใบมะรุมด้วยใบมะรุมไปแกงใส่ปลา เป็นใบก็รู้กันอยู่เนาะ สรรพคุณของใบมะรุม แล้วก็มี อย่างสมมุติใบบัวบกก็ไปปั่นน้ำดื่ม เพื่อนๆเอาดูแค่นี้ก่อนกันแล้วกันเนาะใกล้ จะหมดแล้วแล้วก็มาม่าวันขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะชมต่อจนจบเลยนะคะมีใบกระเจี๊ยบด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
กล้วยสวยมาก